สวัสดีค่ะชาวธาตุดินทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักหลังของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ธาตุดินได้แก่ราศีพฤษภราศีกันย์ราศีมังกรจะรวมอยู่ในธาตุดินหมดเลยเนาะมาดูกันนะคะว่า ธาตุดินพลังงานความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้น แล้วจะเป็นอย่างไรดูพลังงานหลักพลังงานตัวตนของธาตุดินนะคะ พลังงานของคุณ ธาตุดิน คุณมีการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะ งานใหม่ คุณก็จะได้รับงานใหม่ นะ ถ้าคุณสมัครงาน คุณกำลังจะได้รับข่าวดี ได้เริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความ ในเรื่องของงานเนาะ อ่า แล้วก็ บางคนเนี่ยเบื่องานนะคะ ไม่อยากไปต่อ คือยังไงก็ต้อง ไปต่อไม่ไหว คือต้องสิ้นสุด แล้วก็ต้องเริ่มงานใหม่ด้วยนะคะ โดดเด่นก็คือเรื่องของงานเนาะ แล้วในช่วงนี้นะ คุณอาจจะได้รับข่าวดีจากคนที่เด็กกว่านะ หรือ คนที่เด็กกว่าให้โชคให้ข่าวดีกับคุณนะคะ แล้วก็ในช่วงเวลาเนี้ย นกเห็นถึงการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ กับคนที่ มีปัญหากันไปนะ อาจจะเป็นในเรื่องของความรักหรือว่าความสัมพันธ์ในรูปแบบอื่นก็ได้นะ ที่แบบ มีปัญหากันแต่เริ่มกลับมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มีพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ชาวต่างชาติขึ้นมาด้วยเนาะ หรือว่า ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ชาวราศีพิจิก ชาววันอังคาร คนที่เด็กกว่าได้นะคะ ขอดูนะ ความรักของคุณเป็นอย่างไร จริงๆด้วยค่ะทุกคน คือไพ่ค่อนข้างขึ้นมาชัดเจนนะ Judgment เนี่ย จะมีการเปิดใจ จะมีการ <laughs> ได้คุยได้เคลียร์นะคะ นะ ได้กลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์กันค่ะ สำหรับคนที่ มีปัญหามีประเด็นกันไปนะคะ แล้วตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีการสงสัยแหละนะว่า เออ ตกลงแล้วการที่คนคนนี้กลับเข้ามาเนี่ยมันดีจริงไหมนะคะ จะไปต่อได้จริงๆหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็อาจจะ มีคำถามเกิดขึ้นในในใจคุณนะคะ เออ ก็มองว่า จะมีการติดต่อสื่อสารจากใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่ห่างหายกันไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ จะวนกลับมาเนาะ เหมือนกับ คุณทั้งคู่ยังมีโชคชะตาต่อกันน่ะ คือได้กลับมาแน่ แต่การที่ คุณจะไปต่อไหมนะ ขึ้นอยู่กับตัวของชาวธาตุดินนะคะ หรือคนเก่าๆเนี่ยก็อาจจะยังวนๆเวียนๆอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ ซึ่งตัวคุณเองเนี่ย อาจจะยังไม่ได้รู้สึกไว้ใจคนคนนี้ก็ได้นะ ขอดูนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุดินคะ คนคนนี้ มีราศีตุลนะคะ คนที่ <coughs> ทำงานเกี่ยวกับ ราชการได้นะ กฎหมายนะคะ บัญชีการตรวจตรา รักษาความยุติธรรมต่างๆเนาะ พลังงานของชาววันพฤหัสนะคะ อืม เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ คนคนนี้อาจจะพยายามที่จะแบบเข้มแข็งหรือ ตัดใจจากคุณก็ได้นะคะ ซึ่ง เอ่อ ทำไม่ได้เนาะ คนคนนี้นะคะ เขายังคิดยังกังวลเกี่ยวกับเรื่องของคุณ แล้วก็มีพลังงานของธาตุลมขึ้นมาด้วย เมถุนตุลกุมนะคะ พ่อไม้แม่ไม้นะ เขาอาจจะพยายามตัดใจนะคะ แต่ก็ทำไม่ได้เนาะ ไพ่สิบดาบ อืม เนี่ย เขายังรู้สึกดีๆกับคุณนะคะ เนาะ เป็นความรู้สึกที่รู้สึกจริงๆ คนคนนี้ ไม่ว่าคุณจะนึกถึงผู้ชายหรือผู้หญิงใครคนนั้นนะคะ อืม ก็คืออาจจะต้องแบบเหมือนลดอีโก้เนาะ ลดอีโก้ ลดทิฐิ เอ่อ <coughs> ความเป็นตัวตนของเขาอะ เขาอาจจะเป็นคนที่เก่ง แล้วก็ไม่ ไม่เคยยอมใครนะคะ เออ มีความเป็นผู้นำนะคะ เออ ก็เป็นคนที่แน่คนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่การที่ เขากลับมาเนี่ยนะ เขาอาจจะคิดแล้วแหละนะ ไพ่สี่ดาบเงียบไปนาน นิ่งไปนาน คิดตลอดนะ แล้วก็ตัดสินใจละที่จะกลับมานะคะ กลับมาหาชาวธาตุดิน <coughs> ขออภัยนะ ถ้านกไอนะ อ่า ยิ่งกินยาก็ไม่รู้ว่า <coughs> ดีขึ้นหรือว่าหนักกว่าเดิมนะคะ ไอถี่ขึ้นเนาะ ทีเนี้ย การที่เขากลับมาเนี่ย เป็นพลังงานของการที่เออกลับมาด้วยความรักนะคะ อยากมาง้อ นั่นแหละ ถ้าเป็นคนที่ <coughs> มีทิฐิ มีอีโก้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ยอมใครง่ายๆ เขาก็ยอมให้คุณอะเนาะ อืม คนคนนี้นะคะ พลังงานชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน เป็นคนที่แบบ อยู่ในจุดที่เลือกได้นะคะ ดูดีโดดเด่นนะ ชีวิตเพียบพร้อมทุกอย่าง แต่ก็ไม่มีใครนะคะ ที่จะเข้ามาทดแทนคุณได้นะ คือเหมือนกับว่าทุกอย่างเขาพร้อมหมดแหละ ขาดแต่ว่าความรักนะคะ นั่นก็คือตัวของชาวธาตุดินนะ ที่เขาต้องการนะ หัวใจของชาวธาตุดิน ความรักครั้งนี้เนาะ ก็คือรู้สึกรัก <coughs> อยากจะง้อนะคะ คือมีทุกอย่างแหละ แต่ถ้าขาดชาวธาตุดินก็คงไม่โอเคอะไรเงี้ยเนาะ ทีนี้มาดูนะคะว่าแล้ว เขาจะทำอย่างไรนะคะ คิงเหรียญนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร เจ้าของธุรกิจนักลงทุนนะคะ หรือเป็นคนไกลเจอกันผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารได้นะคะ นกรู้สึกว่าคนคนนี้ เอ่อ เขาจะเข้าหาคุณนะคะ เขายังไม่ไปไหนจริงๆนะคะ การที่เขานิ่งก็คือแค่นิ่งไม่ได้ ไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะไม่ ไม่ ไม่ทำอะไรต่อนะ ไม่ ไม่ได้หมายถึงว่าเขาไปจากคุณนะ อืม เขาอาจจะรอดูจังหวะโอกาสนะคะ ที่จะเข้าหาติดต่อมาหาคุณอยู่ก็ได้ คนคนนี้จะ action แล้วนะ action ละ เขาเป็นคนที่โดดเด่นนะคะ แล้วก็เพียบพร้อมเนาะ ได้คำตอบแล้วนะคะ เออ ว่าคุณเป็นรักที่ใช่ เป็นรักแท้นะคะ ความรักที่ เขาอยากจะหยุดอยู่ที่คุณนะคะ พลังงาน ต่างชาติต่างภาษานะคะ คนไกล คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางที่ปรึกษานะคะ นักวิชาการก็ได้เนาะ คนที่โสดมานานหรือคนที่โลกส่วนตัวสูง มีหนวดมีเครานะคะเนาะ อืม ชาววันเสาร์ ชาววันพุธขึ้นมา นกมองว่าคนคนนี้เขาได้คำตอบแล้ว แล้ว เมื่อเขาได้คำตอบเกี่ยวกับความรักครั้งนี้นะคะ ว่า เขาต้องการคุณนะคะ คุณคือรักแท้ คุณคือคนที่เขารักคนสำคัญต่อใจเขาเนี่ย เขาก็จะไม่ช้าไม่นิ่งอีกต่อไปนะ คนคนนี้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ เขากำลังจะเข้าหาคุณเร็วๆนี้นะ action ของเขาค่อนข้างที่จะแบบ อ่า มาเต็มนะคะ อันนี้ปกไพ่เนาะ จัดเต็มดูแล้วนะคะ ชัดเจนว่าตัวเองต้องการอะไรเนาะ พลังงานชาวราศีเมษนะคะ หรือไพ่สามดาบก็เป็น คนที่เคยเจ็บปวด ในเรื่องของความรัก คนที่ไม่มั่นใจ คนที่ไม่แน่ใจนะคะ ว่าตัวเองจะทำได้ดีไหมนะคะ ดูแลความรักครั้งนี้ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ชัดเจนนะคะ มาใหม่หายไปไปกลับๆนะคะ สำหรับบางท่านบางคนเนาะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ยังไม่เลือก ยัง มีตัวเลือกทางเลือกอื่นก็ได้นะคะ ซึ่งนกรู้สึกว่า คนคนนี้นะคะ เขาจะมาเนาะ คุณ คุณสวยคุณหล่อนะคะ คุณดูดีแล้วคุณก็ยังมีเสน่ห์สำหรับเขามากๆนะ อืม คุณดึงดูดเขามากๆเนาะ เขายังอยากที่จะแบบ กลับมาทุ่มเทแล้วก็จริงจังชัดเจนในความสัมพันธ์นี้นะ action ของเขานี่เดี๋ยวคุณจะเห็นการกลับมาเนาะ อืม เนี่ยจะมาตามมาง้อนะคะ เด็กดาบแปดเหรียญ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่พร้อมด้วยบางสิ่งบางอย่างนะคะ ความแตกต่างหรือ สถานการณ์ชีวิตของเขาหรือความไม่แน่ใจในในตัวเขาเองนั่นแหละนะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ไปต่อเนาะ อืม มีพลังงานคนเด่นคนดังนะคะ คนมีชื่อเสียง คนที่มีเสน่ห์ดูดี ขึ้นมาเนาะ ชาวราศีกุมนะ ก็มองว่าความรักครั้งนี้เดี๋ยวจะได้กลับมา เยียวยาหัวใจซึ่งกันและกันเนาะ ก็คือมีความหวังแหละ มีโอกาสที่จะได้สมหวัง ถ้าเกิดคุณยังรู้สึกโอเคกับคนคนนี้นะคะ ยังอยากไปต่อนะ การมาของเขาก็มีความตั้งใจมากๆนะ ไพ่แปดเหรียญนะคะ ตั้งใจที่จะสร้างที่จะทำให้มันดีกว่าเดิมเนาะ เขาอาจจะมีความหัวร้อนนะคะ มีความดื้อนะ คนคนนี้ หรือบางคนก็คบกับคนที่เด็กกว่านะคะ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวขอดูนะคะว่าไพ่สรุปว่าอย่างไรสำหรับชาวธาตุดิน อื คนคนนี้นะคะจะ อืม นกมองว่าเขา เขาคงจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแหละนะคะ เพื่อที่จะกอบกู้ เพื่อที่จะกอบกู้ความรักครั้งนี้นะคะนะ อืม เขาไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปแล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเขายังช้านะ เขาอาจจะสูญเสียคุณไปจริงๆอ่ะ อืม นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะคะ แล้วเขาจะ action นะ จะพยายามมากขึ้น เดี๋ยวคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ อืม จะมีการติดต่อสื่อสารมานะคะ เพื่อขอโอกาสจากคุณนะ ส่วนคุณจะให้โอกาสเขาไหม ชาวธาตุดินขึ้นอยู่กับคุณนะ ประมาณนี้ ใครสนใจอยากดูเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาสอบถาม แล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ ใครสนใจน้ำมันว่านค่ะ น้ำมันว่านมหาเสน่ห์รันจวนใจก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามา แอดไลน์เข้ามาสั่งซื้อกันได้เช่นกันนะ สั่งซื้อบูชากันเนาะ นำไปใช้นะคะ เพิ่มเสน่ห์ในเรื่องของการพูดนะคะ การเจรจานะ มีเสน่ห์ มี power นะคะ คน คนฟังเราเนาะ คล้อยตามเรานะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในความรักสมหวังในความรักทุกๆคนนะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่ดีในทุกๆวัน เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ